MG ก็ยังเป็น MG อยู่นะ ถ้าเทียบกับ MG4 MG4 มันอาจจะพุ่งปาดเปรียวเปลี่ยนเลนแล้วมันแบบฟุบฟับฟุบฟับ แต่เวลาเปลี่ยนเลนคันนี้อาจจะไม่ได้กระโชกโฮกฮากมาก
น่าเสียดายระยะทางวิ่งอาจจะน้อยไปหน่อยนึง
กว่า MG มาแล้วครับ รอบนี้คันใหม่สายประหยัด MG
S5 EV SUV รุ่นใหม่เลยคันนี้เราเอามาลองกันแต่ก่อนอื่นเราก็มาเล่าสเปคคันนี้คร่าวๆก่อนว่าสเปคคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
MG S5 รุ่น X นะครับคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมีแรงม้าที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร0-100 วิ่งได้ภายใน 8 วินาทีมากับแบตเตอรี่ขนาด 50 กิโลวัตต์เป็น LFP นะครับแล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้คือ 416 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จสูงสุดที่ 140 กิโลวัตต์แล้วก็ AC ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มิติตัวถังรถยาวที่ 4,470 กว้างอยู่ที่ 1,849 มิลลิเมตรแล้วก็สูงอยู่ที่ 1,620 มิลลิเมตรความยาวฐานล้ออยู่ที่ 2,730 มิลลิเมตรรถคันนี้มีขนาดใกล้เคียงกับ BYD Atto 3 นะครับแล้วก็ราคาของ MG S5 EV คันนี้นะครับจะมีด้วยกัน 3 รุ่นราคารุ่น D อยู่ที่ 739,900 บาทราคารุ่น X อยู่ที่ 829,900 บาทและรุ่น V ราคาอยู่ที่ 949,900 บาทนะครับแต่ก่อนที่จะไปลองขับนะครับเรามาดูรอบคันกันก่อนแล้วกันเนอะด้านหน้าของ MG S5 คันนี้นะไฟหน้าจะเป็น Daytime Running Light แบบ Diamond Beam นะครับก็คือตรงนี้จะเป็น Daytime Running Light แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยส่วนไฟหน้าเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องระบายอากาศตรงนี้จะเปิดปิดอัตโนมัติช่วยในเรื่อง Aerodynamic ส่วนด้านบนนี้จะเป็นโลโก้ MG มีกล้องด้านหน้า1ตัวนะครับมีกล้อง ADAS ด้านบน1ตัวใต้ฝากระโปรงนี้ไม่มีฟรังนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เลย MG คันนี้มากับล้อขนาด 18 นิ้ว ก็คือตัว X กับตัว V จะมาขนาด 18 แต่ถ้าตัวล่างสุดคือตัว D เนี่ยจะมาขนาด 17 นิ้ว เป็นดิสเบรก4ล้อ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut ส่วนช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็น Fairing นะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวรถอันนี้ก็คือ เขาจะมีกระจกมองข้างพร้อมกับกล้อง 360 ตรงนี้อีก1ตัวนะครับ แล้วก็ประตู ปิดถึงชายด้านล่างทำให้เราขึ้นลงรถไม่เลอะนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านนี้เขาจะมีคลิปโครเมียมเนี่ยด้านบนเพิ่มความหรูหราเพิ่มความหรูหรา นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น piano black นะครับ ด้านบนมีราวหลังคามาให้ มีซันรูฟมาให้นะครับ มีเปิดได้แล้วก็มีม่านบังแดดด้านในมาให้ ส่วนด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นที่ชาร์จไฟนะครับผม
มาดูด้านท้ายของ MG S5 EV กันหน่อยครับ โลโก้ MG อยู่ตรงนี้เลยตรงกลางสวยๆ มีไฟพาดยาวนะครับ ตัวไฟท้ายเขาเนี่ยดีไซน์เขาจะคล้ายๆกับตัว MG4 เหมือนเขายก ดีไซน์นั้นมาใช้ในตัว MG S5 EV ด้วยนะครับ สวยงาม สังเกตดีๆ ตัว EV ตรงนี้มีความเขียวนะ
รักโลก
มีที่ปัดน้ำฝนเล็กๆ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มีกล้องหลังด้านใต้โลโก้ MG แล้วก็มีปุ่มเปิดซ่อนอยู่มาดูด้านในกันหน่อยครับ นี่ยังไม่ได้พับเบาะนะ พื้นที่เก็บของก็พอตัวเลยครับ ด้านซ้ายด้านขวาจะมีหลุม ลงไปให้ได้เก็บของด้านลึกๆอีกหน่อยนึง แล้วก็เปิดดูด้านใต้ได้ครับ เดี๋ยวต้องเอานี้ลงก่อนแฟบ ด้านใต้ โอ้โหเป็นพื้นที่ ว่างๆครับ จัดสรรเองได้เลยอยากใส่อะไร
นี่เขาสกรีนนี่เขาทำนูนด้วยนะว่าเป็นทูเนี่ยเปิดออกมามีชุดปะยาง
นี่ ถือว่าโอเคนะ ไม่ต้องไปเบียดเบียนพวกอุปกรณ์ฉุกเฉิน ในขณะที่ถ้าเกิดพับเบาะก็จะได้เนื้อที่แนวลึกเข้าไปอีก
เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูได้ไหมเขามีคนติว่าไฟเลี้ยวเล็ก
อ๋อไฟเลี้ยวเล็กเหรอ ก็ไม่เล็กนะ เป็นไงครับไฟ เล็กเหรอ อ๋อเออว่ะ ก็แอบเล็กอยู่นะ
แต่สว่างชัดอยู่นะ
ใช่ใช่มันถ้าเกิดกลางวันเห็นชัดขนาดนี้กลางคืนก็ไม่ต้องห่วงอ่ะ
โอเคครับก็เรามาอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหน้าเนาะพวงมาลัยจะเป็น multifunction ด้านซ้ายเนี่ยจะคุมเรื่องของ Adaptive Cruise Control ส่วนด้านขวาเนี่ยเราจะคุมเรื่องของ Entertainment แล้วก็การที่ปรับกระจกมองข้างเนี่ย ตรงนี้จะมีที่ปรับกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้แล้วก็มีจอแสดงสถานการณ์ขับขี่แล้วก็เป็นจอ Entertainment นะครับผมอยู่ด้านนี้แล้วก็คันนี้ยังมีปุ่มมาให้ก็คือปุ่ม Control Air จะอยู่ด้านนี้อันนี้คือปุ่มเร่งเสียงเบาเสียงแล้วก็มีปุ่มที่กลับหน้า Home นะครับ ส่วนช่องแอร์ก็ปรับมือ มีที่วางแก้วมาให้2ใบแล้วก็มี Wireless Charge มาให้ เกียร์เป็นแบบหมุนเนาะเป็นแบบหมุนแล้วก็มีเก๊ะหน้ารถมาให้ ส่วนด้านล่างนี้ จะเป็นกล่องเก็บของก็ ถือว่าลึกประมาณนึงนะ พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางนี่สี่ทิศทาง นี่ ขึ้นลงซ้ายขวาได้ขึ้นลงเข้าออกได้ กระจกมองหลังอันนี้เป็น manual ก็คือปรับแสง manual นะครับไม่ได้ auto ม่านบังแดดมีมาให้แต่ม่านบังแดดก็จะเป็นผ้าบางนะ คันนี้ไม่มี ambient light นะ มี V2L คันนี้มี V2L V2L จ่ายไฟที่6กิโลวัตต์นะครับ
มาเดี๋ยวเราไปลองขับกันหน่อยดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถของ MG
แล้วตัวที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับก็คือรุ่น X เป็นรุ่นกลางของ MG S5 นะครับ
คือเขามีทั้งหมด 3 รุ่นนะ
ใช่มีรุ่น D รุ่น X แล้วก็รุ่น V ตัวนี้เป็นรุ่น X เป็นรุ่นกลางความรู้สึกแรกเลยคือว่ามันดูใช้งานง่าย เพราะว่าเขาก็ยังมีปุ่มให้เรากดตรงนี้ชอบนะไอ้ปุ่มตรงนี้คือมันดูแบบ ดูแข็งแรงอ่ะแล้วก็มันดูสวยงามด้วยเป็นปุ่มแบบ ออกแนวแบบว่าโครเมียมอ่ะ
ความรู้สึกแรกของผมเวลาขึ้นมานั่งที่คนขับนะผมรู้สึกถึงความเรียบหรูแล้วก็ ความที่ มันมีปุ่มอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกไม่ประหม่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะทำอะไรเราก็มองเห็นอะปุ่มมันค่อนข้างทำให้เข้าใจง่าย
แต่ว่าไอ้คันนี้ไอ้วิธีปรับแอร์เขาจะแปลกๆเนาะคือช่องแอร์เขาอะเป็นแบบ manual เนาะแต่ว่า การปรับแอร์เขาอะครับคือช่องแอร์เขาอะคือช่องแอร์มันจะมีแอร์ออกจากข้างบนตรงนี้กับข้างล่างตรงนี้สองช่องตรงกลางมันจะถูกเป็นแถบบังเอาไว้แต่เราปรับแอร์ตรงนี้ นี่ซ้ายขวาเราต้องปรับตรงนี้ทิศทางลมนะครับ เหมือนกันด้านข้างนี้ก็เหมือนกันก็คือช่องแอร์จะขึ้นออกจากข้างบนข้างล่างเนี้ยแล้วเราปรับตรงนี้ นี่ตรงนี้วิธีปรับแอร์เนาะ จริงๆอ่ะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นแบบช่องแบบปกติอะ ลมแอร์มันจะออกเยอะกว่านี้องศาแอร์มันต่ำไปหน่อยอ่ะ
อ่า
มันเหมือนกับมันต่ำอ่ะมันก็เลยแบบเป่าโดนแบบโดนพุงอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นถึงหน้าอก
แต่โดยรวมความเย็นถือว่าฉ่ำนะด้วยความที่ตัวนี้เป็นรุ่น X เบาะมันยังไม่ใช่เป่าเย็นนะพี่โอ๊ต
ใช่คือจะบอกว่ารุ่น X อ่ะเบาะเขาจะไม่มีเจาะรูจะเป็นเบาะเรียบไปเลยรุ่น V เป็นแบบเบาะมีรูมันก็จะเป่าลมเย็นได้แล้วไปอากาศได้
อ่า
คันนี้มีม่านไฟฟ้ามาให้เนี่ยเดี๋ยวเปิดปิดมานิดนึงแต่ว่าน่าเสียดายที่ม่านไฟฟ้าเขาอ่ะ มันเป็นผ้าบางไปนิดนึง เนี่ยมันบางไปนิดนึงอ่ะ มันไม่ใช่ผ้าทึบอ่ะมันเป็นผ้าบางๆแต่โดยรวมอ่ะถือว่าโอเคนะครับวัสดุก็บุนิ่มแผงประตูก็บุนิ่มมาให้เบาะก็ ตัวใหญ่นั่งสบายปรับไฟฟ้า2ตัวเลย
อืม
พวงมาลัยก็ 4 ทิศทาง
ปรับทิศทาง โดยรวมมองไปเนี่ยเขามีให้ทุกอย่างนะ
กระจกมองข้างอ่ะมันก็มีเนี่ยปุ่มปรับให้อยู่ด้านข้างอ่ะ
โอ้สะดวกมากผมลองแล้ว
คือมันใช้งานง่ายอ่ะอันนี้คือทุกอย่างมันไม่ได้ถูกฝังในจอมันอาจจะไม่ได้ดูล้ำมันใช้งานง่ายเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย คือไอ้ที่บอกว่าเข้าใจง่ายเนี่ยคือสมมุติว่าเนี่ยผมจะปรับกระจก ผมก็จะมองไปในจุดที่ผมคุ้นเคยใช่ไหมมันก็ต้องอยู่แถวๆเนี้ย ด้านขวาของพวงมาลัยเนี่ยแล้วมันก็มีไงมันปรับได้เลย คืออะไรที่มันอยู่ในเซนส์ของการขับรถ คันเดิมของคุณอ่ะย้ายมาคันนี้ผมว่าไม่ต้องปรับตัวเยอะนะ
แล้วก็หน้าจอเขาก็ถือว่าสีสันสวยงามแล้วก็ไม่ได้ช้านะหน้าจอก็ active ไวอยู่
อืม
กล้องนี่กล้องแจมกล้องชัดมากชัดกึบกึบเลยอ่ะแต่ว่าที่ติดอย่างนึงก็คือหน้าจอแสดงผลของคนขับอะครับมันจะความสว่างมันจะน้อยไปสักนิดนึงมันจะดูยากไปหน่อยอย่างผมนั่งตรงเนี้ยคือมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นว่าคือมัน
อืม
สู้แสงไม่ค่อยได้อ่ะ
อืม
แต่ว่าหน้าจอเนี้ยไม่มีปัญหาก็สว่างแจ่มแจ้พวงมาลัยก็ multifunction ก็ตามมาตรฐานนะครับคันนี้มี Adaptive Cruise Control มาให้มี Wireless Charge มาให้1จุดมีที่วางแก้วที่วางแก้วนี่โอเคเลย
อืม
คือใหญ่วางแก้วได้ไม่ชนแล้วก็ชุดเกียร์เป็นแบบหมุนมีที่เสียบโทรศัพท์นี้เสียบได้1เครื่อง แล้วกุญแจก็เป็นแบบนี้ปึ๊บ ข้างล่างมีที่วางของมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเก๊ะเก็บของ อ๋อเขาย้ายไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้นี่ USB Type C 2มีให้2ช่องแล้วก็มี power outlet ตรงนี้ให้คือมาอยู่ย้ายมาอยู่ในนี้
อืม
ไม่ได้อยู่ข้างใต้นี้นะ แต่ว่าตอนใช้งานก็อาจจะ นิดนึงครับ คือมันต้องเสียบแล้วลากสายออกมา มีเก๊หน้ารถมาให้ด้วยนี
เอออันเนี้ยแจ๋ว่แจ๋ว
โอเคอยู่นะ
เนื้อที่เยอะเลย มาดูส่วนของพวงมาลัยผมบ้างพี่
อือหือ
ก็ตามสไตล์ MG นะพี่ ด้านขวาจะเป็นเรื่องของการปรับมัลติมีเดีย entertainment ต่างๆ ก็เพิ่มเสียงลดเสียงก็ดันขึ้นดันลงได้เลยครับ
อือหือ
แล้วก็จะมีปุ่ม custom ให้ด้วยเป็นรูปดาวนี่เราสามารถ custom ได้ อยากจะ ใช้งานอะไรด่วนๆตรงนี้ตั้งค่าได้ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการควบคุม Adaptive Cruise Control หรือว่า Custom Mode อะไรที่เราตั้งค่าได้ ตรงนี้ก็มีรูปดาวเหมือนกัน นี่ตั้งค่าได้ Custom
ถ้ากับพวงมาลัยอันนี้ก็คือเราสามารถ custom ได้2ปุ่ม
ก็ซ้ายขวา
ซ้ายขวาเลือกเอาว่าอยากจะทำ shortcut เป็นอะไรก็เรียกขึ้นมาง่ายๆเลย
อืม
ข้างบนมีอะไรบ้างอ่ะโอ้ยมีที่เก็บแว่นให้
อืม
ไฟแยกซ้ายขวาให้ อันที่เปิดซันรูฟก็อยู่ตรงนี้นะ เปิดม่านก็อยู่ตรงนี้ ใช้งานง่ายครับคันนี้คือมันปุ่มมันก็อยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่อ่ะ
มีไฟแต่งหน้าไหมพี่
มีไฟแต่งหน้า
ข้างคนขับมีของผมก็มี
มีเป็นไฟขาว แต่ไฟอันนี้มัน ไม่แน่ใจนะ ไฟมันเหมือนมันส่องลงข้างล่าง สาวๆแต่งหน้าลำบากนิดนึง เพราะว่าไฟมันไม่ได้ส่องเข้าหน้า เหมือนมันส่องลงข้างล่าง
ส่องลง
แล้วก็กระจกมองหลังอันนี้เป็นกระจกมองหลังอัตโนมือ
แบบปกติ
แบบปกตินะครับ
แต่มุมมองค่อนข้างกว้างเลย ใช้งานได้จริง
คือรถคันนี้ทัศนวิสัยค่อนข้างดีนะคือมันโปร่งๆเราบอกว่ามันดูง่ายอะรอบคันอะ
อืม ตัวลวดลายดีไซน์ภายในเขานะ ผมว่าเขามีความเรียบหรูและซิ่ง คือดีไซน์ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันจะ ถูกแทรกอยู่ในดีไซน์พวกนี้ ความเรียบ มีความเป็นโครเมียมหรู มี Kevlar มีความซิ่ง เขาก็มีแซมแซมมาหน่อยนึง ดู shortcut หน่อยดิพี่
มัน นี่ shortcut คันนี้นะครับ เวลาเราลากลงมาเนี่ย เขาจะมีโหมดการขับขี่มาให้การปรับ regen ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เนี่ย lane keep อะไรเนี่ยเขาเอาออกมาให้หมดเลยตรงเนี้ยเราสามารถสั่งงานตรงนี้ได้ แล้วก็ shortcut เขาค่อนข้างใหญ่นะ ก็คือสังเกตง่าย ไม่ต้องละสายตาจากถนนเยอะ แล้วก็น่าจะปรับเปลี่ยนได้นี่ไงเราสามารถปรับแต่งได้อีกด้วยว่าเราจะเอาอะไรมาเพิ่มนี่ได้หมดเลยวิธีการขับขี่ก็เท่าที่ลองขับมาก็สไตล์ MG คันนี้ยังมีความสนุกในการขับขี่อยู่ อัตราเร่งถือว่าดีถึงแม้0 ถึง 100เข้า8วิแต่ว่าการที่เราขับแล้วเราเหยียบอ่ะมันพุ่งนะ
อืม
มันรู้สึกมันพุ่งแล้วมันรู้สึกขับสนุกพวงมาลัยตัวนี้น้ำหนักดี น้ำหนักดีแล้วก็เราสามารถ custom ได้นี่เราสามารถ custom ได้
ปรับเบาปรับหนักได้
ใช่ เราสามารถปรับเป็นโหมดการขับขี่ได้
อ่า
ลองยังใช่ไหมเดี๋ยวให้ลองเนี่ยครับก็คืออันเนี้ยพวงมาลัยแบบสปอร์ตมันจะหนัก ซึ่งน้ำหนักก็กำลังดีนะมันมีน้ำหนักอยู่แล้วก็อันนี้พวงมาลัยแบบเบา
โอ้เบาแล้วมันก็โคลงเคงด้วยนะพอปรับเป็นเบา
นี่ปรับเป็นสปอร์ต
โอ้อันนี้ดูแน่นขึ้นครับ
พอพวงมาลัยแบบสปอร์ตน้ำหนักมันค่อนข้างดีดีกว่าคันนี้น้ำหนักพวงมาลัยดีแล้วก็ ขับแล้วก็มั่นใจความคมก็ยังมีอยู่
พอปรับเป็นเบากับปรับเป็นสปอร์ตเนี่ยจะเห็นความต่างเยอะเลย
อืม
พอเป็นปกติไหนลองปกติ อ๋อมันก็อยู่กลางๆอ่ะ
อืมอืม
เขาค่อนข้างแบ่งน้ำหนักออกมาได้ ให้เราใช้งานได้ดีนะง่าย
คันนี้มันสามารถเซตเบรกได้ด้วยนะ มี Comfort Braking แล้วก็เราสามารถปรับ curve ได้ การปรับ curve ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 ระดับ ก็คือมีต่ำมีปานกลาง มีสูง แล้วก็มี auto ปรับอัตโนมัติก็คือปรับตามโหมดการขับขี่ อันนี้เป็นต่ำอยู่ ลองสูงไหม
ได้
ลองดู
โอ้เหมือนเหยียบเบรกเลย
สูงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะหน่วงไป ขับแล้วจะเวียนหัว
ใช่
ปรับไปต่ำเหมือนเดิมดีกว่า
ต่ำเนี่ยมันจะปล่อยคันเร่งแล้วมันยังไหล สบาย
ยังพอดีพอดี
ใช่มันรู้สึกสบายสำหรับผมผมรู้สึกว่า MG ก็ยังเป็น MG อยู่นะตอนที่ผมได้ลองขับ MG4 ผมก็รู้สึกถึงความสนุกในการขับขี่แบบนี้แหละแต่ด้วยความที่ dimension ของคันนี้ เขาจะ สูงกว่าเขาจะหนากว่า ถ้าเทียบกับ MG4 MG4 มันอาจจะพุ่งปาดเปรียวเปลี่ยนเลนแล้วมันแบบฟุบฟับฟุบฟับ พอมาเป็นคันนี้การเร่งอะไรยังรู้สึกว่ามันคือ MG อยู่เร่งแล้วออกแบบปื๊ดไหลแต่เวลาเปลี่ยนเลนคันนี้อาจจะไม่ได้กระโชกโฮกฮากมากผมมองว่าได้อารมณ์ของรถครอบครัวที่ขับสนุกขับง่าย
ช่วงล่างคันนี้ก็ออกไปทาง firm ๆแน่นๆ มีความกระด้าง ไม่นุ่มย้วย
ก็ยังเป็น MG
ไม่ได้นุ่มย้วย
MG ผมว่า character ของเขาคือคงไม่ได้นิ่มแบบนั่งสบายเหมือนนั่งเมฆขนาดนั้นอ่ะเขายังให้ความรู้สึกที่เรารับรู้ถึงแรงสะเทือนบนถนนอยู่เวลาเราเร่งออกตัวอะไรเนี้ยมันก็จะรู้สึกความกระชากเนี่ย character MG
การเปลี่ยนเลนการโยกการขับในชีวิตประจำวันเนี่ยโอ้ยโอเคแล้วคือมันกระชับแล้วก็มันไม่ได้เหวี่ยงโยนอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าช่วงล่างมันยังมีการยุบตัวบ้าง ถ้าโยกเร็วๆ
อืม ก็ยังชึบชับอยู่นะ
ยังชิบชับอยู่ใช่
ป้ายขวา
รถคันนี้ราคามันไม่ถึงล้านนะเนอะ แล้วสิ่งที่ได้มา ด้วย body ขนาดนี้แล้วก็ความสนุกในการขับขี่ช่วงล่างอะไรเอ่ยต่อมีอะไร
อืม
มันก็ถือว่าเป็นรถที่สมราคาสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนะ
มันว่าเขาไม่ได้อะคือด้วยราคาเนี้ยเขาให้มาครบขนาดนี้นะมีทุกอย่างที่เรามองหาว่าแบบมีไหมมีไหมมีครบเลยนะเท่าที่มองไปเนี่ยเครื่องเสียง เอาแบบว่าชัดๆเลยนะ ผมว่า ก็มีดีกว่าไม่มีอ่ะ
5 ดาวให้2ดาว
เออ ผมว่ามีดีกว่าไม่มีอ่ะก็มีไว้ฟังมีอะไร ในแง่ของการฟังดนตรีทั่วไปผมว่าก็โอเคแต่ถ้าเกิดอยากจะ deep deep หน่อยฟังรายละเอียดดนตรีดีๆคันนี้อาจจะ ให้ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
แล้วก็คันนี้เป็นรถครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว เราจะลองไปนั่งหลังดู
อืม
ว่าถ้านั่งหลังแล้วเป็นยังไงบ้าง จะสบายไหมพื้นที่กว้างขวางไหม
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งหลังดูกัน แล้วตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่เบาะหลังของ MG S5 EV แล้ว Legroom Headroom คือเหลือๆเบาะหลังเนี่ยไม่สามารถปรับองศาได้ ถามว่านั่งสบายไหมตัวเบาะ ถ้าพนักพิงมันเอนกว่านี้ลงไปอีกสักนิดนึงมันจะดีอันนี้มันแอบมีความแบบว่าชันไปนิดนึงแล้วก็ตัวเบาะข้างล่างตรงนี้ครับมันสั้นไปหน่อยนึง สั้นไปนิดนึงแต่ว่านั่งโดยรวมก็ถือว่าโอเค ตัว พนักตรงกลางนี้สามารถกางออกมามีที่วางแก้วให้เนาะแล้วก็ panoramic glass roof เนี่ยใหญ่มาก ใหญ่มากเลยแล้วก็ตัวม่านตรงนี้สามารถปิดได้ขอปิดม่านหน่อยได้ไหมครับ แต่อย่างที่บอกว่าม่านตัวนี้มันจะมีความบางนิดนึงคือผ้าเขาไม่ได้หนายังมีความบางๆอยู่แต่ว่าก็กันแดดได้กันร้อนได้ประมาณนึง ดีกับไม่มีมาให้ แล้วก็ นี่แอบมีความ ตรงนี้เป็นท้องช้างนิดนึงอ่ะแล้วก็ตรงข้างหลังมีช่องแอร์มาให้2ช่องมี USB Type C มาให้1จุดแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับก็แย่งกันชาร์จนิดนึงแล้วก็ช่องแอร์อันเนี้ยมันค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็ ลมออกมา ก็ถือว่าประมาณนึงแต่ว่ามันไม่ได้ฉ่ำอ่ะมันไม่ได้ฉ่ำ
<laughs> มีดีกว่าไม่มี
มีดีกว่าไม่มีแต่ถ้าเกิดจะให้มันเย็นอ่ะมันอาจจะต้องปรับ ขอลองปรับแอร์ข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับแล้ว
ปรับแอร์
ปรับพัดลมแอร์ให้มันแรง
แรงสุดครับเบอร์11
ๆ เนี่ยเบอร์11เนี่ยข้างหลังเนี่ยถึงจะได้ความฉ่ำ แต่ว่าข้างหน้า
แต่ข้างหน้า
หิมะตกหรือยัง
<laughs> ใกล้แล้วพี่
คืออย่างที่บอกครับช่องแอร์ข้างหลังมันเล็กพอมันเล็กปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะให้ข้างหลังมันเย็นฉ่ำมากๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าข้างหน้ามันจะเย็นเกินไป
อ่ะเบาให้ละเบาให้ละ
แล้วไอ้ช่องแอร์ข้างหน้าปกติมันต้องส่งมาข้างหลังใช่ไหมแต่ว่าช่องแอร์ข้างหน้าเนี้ย มันมีความเล็กอ่ะแล้วก็ความรู้สึกของการนั่งข้างหลังจะรู้สึกได้เลยว่าข้างหลังเนี่ย มันจะกระด้างมากกว่าข้างหน้า มีอาการ รู้สึกได้เลยอ่ะมันกระด้างกระด้างกว่าแต่ก็ไม่ได้แย่นะเหมือนว่าไม่ได้แบบนั่งจนนั่งกระด้างนั่งไม่ได้ไม่ใช่ขนาดนั้น
ผมว่าเขายังคง character ของ MG อยู่นะ feeling character ขับหลัง แล้วก็ช่วงล่างประมาณเนี้ย ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลย
แล้วก็เรื่องการเก็บเสียง พอนั่งข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกว่าชัดเลยว่าข้างหลังเนี้ยการเก็บเสียงเนี่ย เสียงลมอ่ะยังไม่ค่อยได้รู้สึกว่ามันมีเข้ามานะจากข้างบน แต่ว่าที่ได้ยินอ่ะคือเสียงมันมาจากพื้นถนนน่ะเสียงยางหมดถนนน่ะแล้วยิ่งเวลาผ่านไอ้ตัวที่เขาเป็นเส้นๆบนถนนน่ะเอาไว้เตือนความเร็วครับอันนั้นน่ะโหยเสียงมันจะดังเข้ามาแบบชัดเจนเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย มันจะดังเข้ามาชัดเจนเลยอะ เอาเป็นว่าก็คันนี้ขับได้นั่งโดยสารได้เดินทางเป็นครอบครัวได้
อืม
สบายๆ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองโหมด ACC กันสักนิดนึง
อ่า
ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่จริงๆเราก็ลองมาแล้วล่ะนิดนึงตอนขามา ก็ถือว่าการทำงานเขาก็เนียนอยู่นะเอาจริงๆเดี๋ยวเราไปลองตอนที่รถติดดีกว่า พอดีกลับมาลองขับครั้งนี้อีกรอบหนึ่งตอนนี้อากาศมันร้อนมาก
อ่า
เพิ่งขึ้นมาเลย แอร์มันใช้งานยากเหมือนกันนะ คือมันปรับทิศทางไม่ใช่ใช้งานแอร์ใช้งานไม่ยากแต่ทิศทางอ่ะมันปรับ มันยังไง
ปรับซ้ายขวาปรับยาก
มันปรับยังไงก็ไม่รู้ว่ามันงงๆอ่ะมันปรับให้มันโดนตัวแอบมีความยากๆหน่อยๆเหมือนกันนะ เนี่ยด้านนี้ก็เหมือนกันแบบปรับมันไม่ค่อยลงตัวยังไงก็ไม่รู้อะจริงๆอย่างที่บอกนะแอร์เขาควรจะเป็น ช่องแอร์ไปเลยอะไอ้ที่ปรับเนี่ยไม่ควรจะมีอะไรมาคั่นตรงกลางอะ
อ่า คือเราพูดอ่ะคนดูอาจจะงง อยากให้ลองไปสัมผัสรถจริงๆแล้วลองปรับแอร์ดูครับ
จะมีความยากๆนิดนึงอะ
อ่าเหมือนจะเข้าใจง่ายแต่ก็ยังไม่เข้าใจ
โอ้แต่วันนี้ร้อนร้อนจริงๆผู้ชมร้อนแบบ ร้อนจะตายอ่ะ
อุณหภูมิตัวรถบอกว่า35แต่ว่า feel like ตอนนี้ประมาณ40กว่า
ตอนที่เราลองขับอ่ะมันจะบอกว่าคันนี้จะวิ่งได้ประมาณ300กว่า เสียดายคันนี้วิ่งได้น้อยไปนิดนึงแต่ถ้าเราปิดแอร์ ระยะทางวิ่งมันเด้งขึ้น
จะเด้งขึ้นอีก อ่า
แต่ว่าเราคิดอย่างนั้นไม่ได้ไงเพราะว่าเราต้องเปิดแอร์
ไม่ได้ร้อน เมื่อกี้ที่เสียงลมมันดังเพราะว่าเราปรับแอร์ดังสุดเลย
ต้องขอโทษ
แรงจัด
คนดูด้วยนะวันนี้ร้อนจริงๆเราเบาแอร์ไม่ไหวจริงๆอากาศมันแบบสุดมาก
รถก็ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะครับต้องเอาแอร์เข้าช่วย
อ่ะเดี๋ยวนะเราจะลองเปิดโหมด ACC นะตึ้ง ตึ้งตั้งระยะไว้น้อยที่สุด ปรับความเร็วขึ้นไปสักประมาณ ตั้งไว้สักประมาณ80แล้วกัน อ่ะโอเคครับ ตั้งไว้101ก็ได้ โอเค
ตอนนี้เขาไม่ได้จับเลนนะ
ไม่ได้จับเลนไม่ได้จับเลน
เพราะว่าพวงมาลัยไม่ได้ฝืนอะไร
อึ๊บ โอเค
โอ้เร่งออกเอง
นี่เร่งเองนี่ไม่ได้เหยียบคันเร่ง
smooth นะ เร่งออก smooth อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูนะถ้าเกิดว่าเรา ติดไฟแดง เนี่ยรถหยุดนิ่งเดี๋ยวจะดูว่ามันถึงจุดหยุดนิ่งไหมนะ อ่ะรถหยุดเองถึงจุดหยุดนิ่งได้ลองดูว่า อีก5วิรถเคลื่อนรถจะเคลื่อนไหม หรือต้องเหยียบคันเร่งส่ง รถเคลื่อนแล้ว ต้องเหยียบคันเร่งส่งครับ ก็คือไม่ได้ออกตัวตามคันหน้า
อ่า
คันนี้ถ้าใช้โหมด นี้จะ regen ไหม อ่ะ regen
อ่า
regen ด้วยนะคันนี้ regen ด้วยก็ใช้ ACC regen ด้วยนี่ regen เนี่ย
โอ้แจ๋ว
เพราะบางคันไม่ regen นะคันนี้ regen ด้วย อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันมอเตอร์ไซค์เยอะ
อืม
ไปลองขับมาละก็รู้สึกว่าคันนี้เป็นรถที่ขับสนุกอยู่นะเป็นรถครอบครัวที่ยังขับสนุกอยู่ก็คือยังมีอัตราเร่งที่ดี
ขับสนุก MG ก็ยังคือ MG สำหรับผมนะ คืออาจจะต่างกันเรื่อง dimension เรื่องของการขนของที่ขนของได้เยอะขึ้น แต่ character ของ MG ขับสนุกขับง่ายยังมาอยู่ยังมีอยู่
ใช่เขายังมีปุ่มมาให้เรากดใช่ไหมเราไม่ต้องปรับตัวเยอะอันนี้ใช้งานง่าย
ครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดใน MG S5 EV คันนี้แล้ว อยากจะสั่งการอะไร เราแค่หันไปมองในที่ที่เราคุ้นเคยมันมีปุ่มแบบนั้นให้เรากดอยู่
ใช่แล้วก็น่าเสียดายอีกจุดหนึ่งคือรุ่นนี้เป็นรุ่นตัว
สบาย
X เนาะก็ ระยะทางวิ่ง
อาจจะน้อยกว่า
อาจจะน้อยไปหน่อยนึง
อืม
ถ้ามีงบประมาณเนี่ยก็แนะนำว่า ไปซื้อตัวท็อปดีกว่า
อืม
เพราะระยะทางวิ่งก็ห่างกันพอสมควรนะเป็น100 โลนะ
คือถ้าใครคิดว่า อยากได้ขนของด้วย ขับทางไกลด้วย ไปตัวท็อปเถอะ
ใช่เพราะว่านี้มันก็วิ่งได้ประมาณ300กว่าโล
ครับ
300 360 370โล
คือตั้งแต่ทำรีวิวรถไฟฟ้ามานะ ถ้าวิ่งได้ 300 โล คอมเมนต์จะต้องมาแล้ว
วิ่งได้น้อย
ก็ไปตัวท็อปครับ เขามีให้อยู่ครับ
ถ้าเกิดเทียบกับราคาแล้วเนี่ยก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะกับที่สิ่งที่ได้มารถไซส์ขนาดใหญ่ไปเดินทางครอบครัวสบายแล้วก็ยังขับสนุกอยู่
ยังแนะนำตัวท็อปครับ เพราะว่าคุณจะได้เบาะที่เป่าเย็นด้วย
ใช่ใช่น่าเสียดายคันนี้ไม่บอกเป่าเย็นขึ้นมาร้อนๆเมื่อกี้อยากได้แบบ
<laughs> ร้อนหลัง
โอ้อยากได้แบบเบาะเป่าเย็นอะมันไม่มี
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ วันนี้เรามาถ่ายร้านเขาเราขอบคุณร้านเขาสักหน่อยหนึ่งก็คือร้านกาแฟชื่อ Together
ครับผม
Coffee and Bar ก็อยู่แถวถนนอักษานะใครผ่านมาก็แวะมาทานร้านเขาได้คือร้าน้
ได
เขาค่อนข้างน่ารักเลยอ่ะก่อนเราจะปิดคลิปเราคุยกับพี่เขาสักหน่อยนึง
พี่ตี
พี่ตีพี่ตีครับเชิญหน่อยครับพี่
สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
ยินดีมากๆครับ
ตามมาถึงที่นี่เลย
ต้องตามครับ ต้องมาดูแล
อ๋อห่วงรถ
ไม่ รถเราขับดีอยู่แล้ว
<laughs>
ตามคอนเซปต์ตามคอนเซปต์เลย ขับสนุกชาร์จไววิ่งไกลนั่งสบาย
มี อุ้ย
ก็รวมๆกับชุกผู้พี่คุยกันนะ ผมว่าคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ได้อยู่นะ ราคาเริ่มต้นก็ดี หรือถ้าแบบว่าอยากได้ระยะทางไกลก็เราก็มีตัวท็อปไว้รองรับนะครับ ตอนนี้แน่นอนครับ มีโปรโมชั่นดีๆ มีรถให้ทดลองขับได้ทุกวันนะครับ สามารถนัดหมายเข้ามาได้ที่ MG เพชรเกษม 65 นะครับ ในเครือไพมัส
แล้วรับประกันล่ะครับพี่
ส่วนตัวรถตัวนี้พิเศษเป็นตัวใหม่รับประกัน 5 ปีหรือ
อ่า
140,000 กิโลเมตร
โอ้
จากตัวเริ่มต้น MG4 น้องเราเนี่ยเขารับประกัน 4 ปี120,000ใช่ไหมคันนี้ให้ 5 ปีเลยช่วงเปิดตัว
ก็ช่วงนี้นะครับต้องจัดกันหน่อย
แล้วก็เหมือนเดิมเรื่องแบตเตอรี่ Lifetime Warranty นะครับ
อืม
confirm ว่าต่อให้เป็นมือแรกก็รับประกัน คุณขายต่อไปคนที่มาซื้อต่อคุณเราก็รับประกันให้อยู่นะครับ ขอให้คุณ บำรุงรักษาตามเงื่อนไขแค่นั้น
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่ตี
ครับ เรื่องรถให้ไพมัสดูแลครับ
อ๋อเกือบลืมโอ้
โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ คือวันนี้มันร้อนมากไม่ไหวเหงื่อชุ่มไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ไว้ถ้ามีโอกาสคันนี้ เราจะไปวิ่งยาวๆ แล้วก็ไป test consumption อีกทีนึง ตอนนี้เราเวลาเราน้อยนิดนึง
อ่า
แล้วก็แดดจัดมากไม่ไหววันนี้ร้อนจริง
ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ตอนนี้ขอม่านอะไรก็ได้สักอันหนึ่ง
ใช่ลืมไปหมดเลยวันนี้รองเท้ายังลืมเลยแต่แตะมารีวิวเนี่ย
คือใจจะมารีวิวไง
เออใช่ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบัาย
ครับผมสวัสดีคร บ